มาแบบไม่รู้ตัว พี่พรเป็นไงเอ้ยไม่ใช่พี่พรพี่เทพ
อ๋อ สวัสดีครับ
เสาโทกับเพชรศิลาพี่ คู่นี้พี่เป็นไงบ้าง
ก็สนุกอะครับ
อ่า
<laughs> ก็สนุกแหละจังหวะอยู่ที่จังหวะชิงจังหวะ
อ่า
ก็สนุกแหละ
อ่าชื่อเป็นรองเขามาก่อน
ครับเป็นรองเป็นรองอยู่แล้วครับเป็นรองอยู่แล้วเป็นรองอยู่แล้วกระดูกกระเดี่ยวความ
อ่า
ความปราดเปรียวอะไรไอ้นู่นเขาปราดเปรียวปราดเปรียวกว่า
แต่ชั่วโมงนี้น้องก็ไม่กลัวพี่แล้วมั้ง
ก็ชั่วโมงนี้ก็อย่างว่านะครับมัน
ก็กับเสาเอกก็เจอมาแล้วนี่
ครับมาถึงนี่แล้วมันก็ต้องมันก็ต้อง
กลัวใครไม่ได้แล้ว
ครับมันกลัวใครไม่ได้แล้วครับมาถึงนี่แล้วมันก็กลัวใครไม่ได้มันก็ต้องมันก็ต้องไล่ไปถ้าคิดจะเป็นมวยเอกกลัวใครไม่ได้หรอก
อ่า
ใช่ไหมล่ะ
อ่า ความเร็วถึงก็ต้องวัดกันเนาะคู่นี้เนาะ
ใช่ครับแต่เราก็มองว่าเขาก็เริ่ม drop drop ลง
อ๋อช่วงหลังมีเริ่มมีแพ้อ่า
นะ อ่า เรามองว่าเขาเหมือน เหมือนจะขาดขาดความมั่นใจไปนะหลังๆนะเรามองว่านะ
เมื่อเทียบกับฟอร์มเก่าๆก่อนหน้านี้ใช่ไหม
ใช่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 เรามองว่าเขาก็ไอ้นี่ไปเขา
อ่า
drop ลงไป เราก็เออก็เป็นทางดีเหมือนกันใช่ไหมเราเริ่มมั่นใจเขาเริ่ม
อ่า
drop ใช่ไหมมันก็เออมันก็มาถูกถูกเวลาเหมือนกัน
อ่า อ่า ร้อยยี่สิบโอเคเนาะพี่เนาะ
ก็ได้อยู่ครับก็ได้อยู่ถ้าสิบเก้าก็ดีเลย
ครับ อ่าถ้าสิบเก้าก็จะดีกว่า
<laughs> ถ้าร้อยสิบเก้าจะดีเลย
อ่า
<laughs> ครับแต่ร้อยยี่สิบก็โอเคครับแต่ร้อยสิบเก้าก็จะดี
อ่า ก็น่าดูคู่นี้
<laughs> ครับสนุกครับแพ้ชนะก็สนุกครับ
นะครับ อ่า
สนุก
ผมขออนุญาตรบกวนเวลาแป๊บเดียวครับก็เล่นมวยต้องออกตัวกันหน่อยนะครับใครอยากออกตัวกับผมพักยกเอกชุมพรครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย add ไลน์ไปเลย แอท เอ อี เค แปด หก นะครับใส่ at ข้างหน้าตามด้วยตัว A ตัว E ตัว K และก็เลขแปดกับเลขหกนะครับหรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่ข้างๆผมนะครับพักยกของผมเป็นระบบอัตโนมัตินะครับจบหนึ่งคู่ผมเคลียร์เงินเลยแล้วก็เล่นน้อยร้อย สองร้อยเนี่ยสวยงามมากครับเพราะว่าของผมเนี่ยจริงๆแล้วสิบบาทก็เล่นได้นะครับเอาไว้ออกตัวเอาไว้ลุ้นเอาไว้เชียร์ของผมเนี่ยผมการันตีเรื่องของคุณภาพเรื่องของระบบแล้วก็เรื่องของการเงินใครมีปัญหาผมตามให้ทุกกรณีผมรับผิดชอบทุกกรณีนะครับแล้วก็ไว้ใจได้ครับหายห่วงฝากนะครับพักยกเอกชุมพร แอท เอ อี เค แปด หก ขอบคุณและสวัสดีครับ